ป้าแนนนี่จ้า วันนี้พามาดู โอ้ย กระถางกระถางค่ะ กระถาง อันนี้ล่ะค่ะ กระถางที่มันเปื้อนเปื้อนนี่ล่ะค่ะ ถ้ากระถางดินเผา สวยก็จริง แต่ถึงเวลาก็ขี้เหร่มากๆเลยนะคะเนี่ยเวลาฝนตกเยอะๆแล้วก็จะเป็นคราบแบบนี้คราบเขียวแบบนี้ แปรงยากนะคะ แปรงยากต้องใช้วิธีนี้เลย นี่เลยจ้า น้ำยาขัดห้องน้ำนะจ๊ะ ยี่ห้อหยังก็ใส่ลงไปโลดนี่ข่อยเฮ็ดแนวนี้เด้อเพราะว่าบ่ได้ขยันมันถูนะ <laughs> เอาแบบว่าแบบสะดวกรวดเร็วแล้วก็จะสวยดังเดิมเพิ่นว่าซั่นเดะ นี่นะคะ นี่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 เทน้ำยาขัดห้องน้ำนะคะ น้ำยาล้างห้องน้ำลงไปแล้วก็เอาแปรงมาขัด ไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะคะ มันก็จะสวยดังเดิมนี่แหละค่ะ กระถางเราซื้อมานานแค่ไหน ถ้าเกิดเป็นคราบไคลตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้นะคะนี่ทำแบบนี้เด้อทำแบบนี้เด้อนี่นี่แบบนี้ค่ะแล้วก็ล้างออกแค่นั้นเอง ใช้ได้เหมือนเดิมจ้า นี่ไง วันนี้คุณป้าก็นอกจากจะมาล้างกระถางให้ดูบ่มีแนวสิเฮ็ด <laughs> ล้างกระถางให้เบิ่งนี่งามบ่งามบ่นั่นเห็นไหมใหม่เหมือนเดิมนะคะ ใหม่เหมือนเดิม แล้วก็จะปลูกของสวยๆงามๆนี่ ต้นพาร่ำรวย บางคนก็เรียกเฮงเฮงรวยรวย อันใดก็ได้รวยเบิด อันนี้เป็นอโกนิมานะคะ นี่ คุณป้าแยกไว้สักนานแล้วล่ะค่ะ ต้นนี้แยกต้นลูกออกไปขายเหลือแม่อยู่เท่านี้ <laughs> คุณป้าก็จะเอาไปลงกระถางใบนี้นะคะ ที่ขัดแล้วนะคะ ขัดแล้วสวยๆงามๆนะ ปลูกด้วยดินนางฟ้าฟ้าฟ้าโอ้ดินนางฟ้าก็แพ็คจนเหยาะหลังหยอกเบิดละมือหนึ่งมือหนึ่งนี่ค่ะกำลังแทงหนอเลยนะคะ ดินนางฟ้าดียังไง ดินนางฟ้าดีตรงที่ว่าเวลาเราเปลี่ยนกระถางเขาก็ยกขึ้นโลดไม่แน่นนะคะ ดินนางฟ้าเนี่ยไม่แน่นเลยนะคะ ปลูกปลูกแล้วก็พืชงามใบนะคะนี่ เหมาะสำหรับบอนสีแล้วก็อโกนิมาแบบนี้เด้อสีสันสวยงามอย่างขนาด นี่เว้าไปก็ว่าข่อยโม่อีกก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บึ้ม จากนั้นก็เอาดินใส่นะจ๊ะ แล้วก็รดด้วยน้ำผสมเครื่องดื่มชูกำลังเล็กน้อยเพื่อให้สดชื่นนะจ๊ะนี่ งามบองามบอนี่จ้า วันนี้คุณป้ามาบอกวิธีการล้างกระถางอย่างง่ายนะจ๊ะนี่กระถางดินเผาที่เป็นคราบคราบไคลคราบตะไคร่น้ำนะจ๊ะ แล้วเราก็มาปลูกอโกนิมาเราสวยๆงามๆจ้า ปลูกปลอดสารกับแม่นสวนข่อยนี่ละเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ อันนี้ต้นน้อยๆคุณป้าก็จะไปแยกกระถางออกก็สิได้ขายอีกเดี๋ยวนี้ <laughs> เบาขึ้นก็ขายอย่างเดียว <laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้า